มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยประเทศไทยก็ได้ยึดถือและยืนยันเจตนารมณ์ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลกมาโดยตลอด โดยมีหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมกันมาอย่างต่อเนื่อง ปัญหายาเสพติดจัดอยู่ในปัญหาด้านความมั่นคง ซึ่งจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อผู้เสพเท่านั้น ยังส่งผลกระทบต่อบุคคลรอบข้าง ทั้งครอบครัว ชุมชน และสังคม ซึ่งที่ใดมีการแพร่ระบาดยาเสพติด ก็ย่อมทำให้คนในชุมชนรู้สึกไม่ปลอดภัย หวาดระแวง และอาจนำไปสู่การมั่วสุมหรือการผิดกฎหมายในประเด็นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักขโมย การใช้ความรุนแรง การ เกิดปัญหาอาชญากรรมอื่นๆตามมา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก่อให้เกิดอันตรายต่อบุคคลและทรัพย์สินในชุมชนได้ จังหวัดมหาสารคามเราได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงให้ความสำคัญในการร่วมกันทุกภาคส่วน ยื่นมือเข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง เพื่อที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืน โดยขับเคลื่อนให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สำคัญคือปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นวาระสำคัญที่พวกเราทุกหมู่เหล่า ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน ควรจะได้เข้ามาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงห่วงใยและปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อพี่น้องชาวไทยมาโดยตลอด จึงได้กำหนดแนวทางในการรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังคนไทยสร้างครอบครัว ชุมชนอบอุ่น พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา โดยให้มีการบูรณาการทุกภาคส่วน เพื่อสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกระบวนการค้ายาเสพติด รวมถึงค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนต่างๆ ทั้งผู้ใช้ ผู้เสพ ผู้ค้า โดยการให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งนี้หากท่านพบเบาะแสของยาเสพติด สามารถแจ้งหน่วยงานภาครัฐเข้าไปดำเนินการ ทั้งสายด่วนผู้ว่าการจังหวัด หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด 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 สาม สอง สาม หรือสายด่วนปปส หนึ่งสามแปดหก ซึ่งถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยกัน แก้ไขปัญหา แล้วก็ค้นหาผู้ป่วยมาบำบัดรักษา นะครับ ที่สำคัญก็คือว่า เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถกลับตัวกลับใจไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาเหล่านี้ได้ ที่สำคัญก็คือเพื่อจุดประกายศักยภาพของผู้ผ่านการบำบัดทุกคนให้กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในสังคมอย่างยั่งยืน จังหวัดมหาสารคามได้ขับเคลื่อน นโยบายในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาสารคามเมืองปลอดภัยจากยาเสพติดซึ่งได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเราได้ดำเนินการในทุกด้านอย่างจริงจังทั้งมาตรการป้องกันการบำบัดรักษา การ ปราบปรามการยึดทรัพย์รวมถึงการบูรณาการในการเข้ามาบริหารจัดการทุกภาคส่วน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามอย่างจริงจังและเกิดความสำเร็จ ทั้งนี้ ที่สำคัญก็คือ ขอให้มีการเข้ามามีส่วนร่วมทุกภาคส่วนทั้งกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา ที่ รวมถึงกลุ่มที่อยู่นอกสถานศึกษา กลุ่มผู้ใช้แรงงาน ผู้ที่ผ่านโครงการโรงเรียนสีขาวรวมถึงโรงงานสีขาวทั้งหลายที่จะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนรวมถึงชมรม To Be Number One ที่มีอยู่ในพื้นที่ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษาให้เข้ามาร่วมกันนะครับ เราได้มีการปราบปรามจับกลุ่มผู้ต้องหาในคดียาเสพติดไปแล้ว กว่า เก้าร้อย คนนะครับมีของกลางซึ่งเป็นยาบ้าที่เราจับได้รวมแล้ว หนึ่งล้านสามแสนเม็ดนะครับเป็นยาไอซ์ เกือบสี่ร้อยกรัมนะครับรวมถึงมีการยึดทรัพย์ไปแล้วกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทครับในจำนวนนี้ไม่รวมถึง การที่เราได้ไปร่วมกับหน่วยงานอื่นในการสกัดจับการลำเลียงยาเสพติดผ่านพื้นที่อีกจำนวนหลายล้านเม็ดนะครับ ทั้งนี้ ได้มีผู้ ผ่านการบำบัดแบบสมัครใจไปแล้วเกือบ สองพันห้าร้อย คนนะครับรวมถึงมีระบบในการติดตามผู้ที่ผ่านการบำบัดไปแล้วกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ โดยมีการติดตามเป็นระยะทุกสามเดือน ทั้งนี้ก็จะมีการให้ความช่วยเหลือกับ ผู้ที่ผ่านการบำบัดอย่างจำเป็นนะครับและตามความเหมาะสมก็ต้องบอกว่าเรามีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชจากยาเสพติดอยู่ตอนนี้ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนนะครับทั้งนี้ฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องอสมก็ได้เข้าไปช่วยเหลือในการ บำบัดรักษาอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเหล่านั้นก่อเหตุความรุนแรงทั้งในครอบครัวและก็ในชุมชนนะครับรวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อที่จะร่วมกับพี่น้องประชาชนในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข ในนามของจังหวัดมหาสารคามก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกภาคส่วนนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันในการบูรณาการทำงานอย่างจริงจังอย่างทุ่มเทและเสียสละเพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดให้ลดน้อยลงไปจากหมู่บ้านและชุมชนต่างๆทั้งนี้ การแก้ไขปัญหาจะสำเร็จได้ ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นกำลังใจเป็นกลไกสำคัญในการแก้ไขปัญหาที่สำคัญ เนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกปักรักษาทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมเข้ามาแก้ไขปัญหายาเสพติดให้มีความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่จะมาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านชุมชนสังคม และจังหวัดมหาสารคามรวมถึงประเทศชาติของเราให้มีการปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไปครับขอบคุณครับ